ฉากที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงแม้การเลือกตั้งในสหรัฐจบไปแล้ว แต่ปัญหาต่างๆ หรือว่าการตัดสินผลการเลือกตั้งยังไม่จบนะคะ ช่วงนี้คุณเทพชัยยองเข้ามาร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ และอาจารย์วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์ที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทย และอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผลการเลือกตั้งยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนใช่
แต่ได้เห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ออกมาประกาศชัยชนะแล้วนะคะ แถลงข่าวไปประมาณบ่ายสองตามเวลาในบ้านเราก็ประมาณตีสองที่เวลาสหรัฐนะคะ ไปฟังว่าแถลงว่าอะไรค่ะ
So Florida was a tremendous victory, three hundred seventy-seven thousand. Texas, as we said, Ohio, think of this. Ohio, a tremendous state, a big state. I love Ohio. We won by eight point one percent, four hundred sixty-one thousand. Think of it. Almost five hundred thousand votes. North Carolina, big victory with North Carolina. And so we won there. We lead by seventy-six thousand votes with almost nothing left. And all of a sudden, everything just stopped. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. So our goal now is to ensure the integrity for the good of this nation. This is a very big moment. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U S Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at four o'clock in the morning and add them to the list, okay? It's, it's a very sad, it's a very sad moment. To me, this is a very sad moment, and we will win this, and we, as far as I'm concerned, we already have won it. So I just want to thank you, and I want to thank all of our support. I want to thank all of the people that worked with us.
ไม่ว่าใครจะว่ายังไงทรัมป์ประกาศชัยชนะไว้ก่อนแล้ว นี่ผมเชื่อว่าเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ไม่มีเคยเกิด
ที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจะประกาศชัยชนะทั้งทั้งที่ยังนับคะแนนกันอยู่เลย อาจารย์คิดว่าทำไมทรัมป์เขารีบร้อนขนาดเนี้ย
โอ้โหหนึ่งก็นิสัยเขานะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นนิสัยเขาที่เรารับได้อยู่แล้วนะแล้วสองผมคิดว่าถ้าผมเป็นโจไบเดนผมหนาวนะเพราะว่าถ้าผมชนะจริงๆนะฮะผมรู้ว่าผมจะต้องต่อสู้เยอะแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คะแนนที่ เพนซิลเวเนียเนี่ยโจไบเดนอาจจะชนะ คือไอ้ path หรือว่าการเดินทางไปสู่การชนะครั้งนี้นะฮะโจไบเดนมีหลายทางนะฮะแต่ถ้าทรัมป์เนี่ยทางเดียวคือว่าเขาต้องชนะทุกรัฐที่เป็นรัฐ swing state เพราะฉะนั้นพอเขาแพ้รัฐเดียวที่ เพนซิลเวเนียคะแนนเขาจะไม่ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นทรัมป์รู้ดีตรงนี้นะแล้วก็รู้ดีว่ารัฐนี้เป็นรัฐเดียวที่ให้มีการลงคะแนนนับคะแนน หรือว่า คือโหวต absentee โหวตของคนที่ไม่มาโหวตเอง แต่ว่าให้ให้เป็นมาโหวตเพราะมาไม่ได้เนี่ยนะฮะรับจนกระทั่ง สาม วันหลังจากการเลือกตั้งซึ่งทรัมป์บอกว่ามันไม่แฟร์มันไม่ถูกต้องจะนำไปสู่การโกงเขาพูดมาตั้งนานแล้วเขาพูดมานานแล้ว
ครับ คือตอน คือตอนที่ทรัมป์ประกาศว่าชนะในเพนซิลเวเนียความจริงมีคะแนนเสียงอีกกว่าล้านเสียงนะที่ยังไม่ได้นับนะ
ครับ นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงที่ผมต้องบอกว่าตรงนี้ไงแล้วก็ถ้าเกิดวันนั้นเนี่ย นับขึ้นมาเนี่ยนะฮะถ้ามันนับขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมยังไม่แน่ใจนะผมคิดว่าเขาอาจจะขอศาล ถ้าเขาส่งฟ้องศาลหรือเขาไม่ไปเห็นด้วยเลยเขาอาจจะขอศาลระงับไม่ให้นับคะแนนนี้ก็ได้
แต่ว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ทางรัฐประกาศไว้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะคะ
เมื่อ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีก็ต้องยอมรับกฎนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ฮะ คือคือมันอย่างนี้ฮะคือหนึ่งไปรายการแรกเลยเนี่ยนะฮะกฎหมายสหรัฐนี่ค่อนข้างลำบากมากเพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยเขามีสิทธิ์ในรัฐของเขานี่นี่ที่ของสำคัญนะฮะประการที่สองเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีคำพิพากษาศาลออกมาเป็นศาล
ครับ
Federal Court เนี่ยแต่เป็น Federal ศาลอุทธรณ์หรือไงผมไม่ค่อยแน่ใจนักเนี่ยแต่ศาลนี้พูดบอกว่า รัฐเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายใดๆที่ขัดต่อ รัฐธรรมนูญหรือการเลือกตั้งพูดทำนองคล้ายๆอย่างเงี้ยทำนองคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะคือคล้ายๆกับว่าตามหลักรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณก็ต้องมาลงเลือกตั้งในวันนั้นหรือพูดง่ายๆว่าการลงเลือกตั้งเนี่ยวันหนึ่งเลือกตั้งวันนั้นก็คือวันนั้นเขาบอกว่าคล้ายๆกับว่า รัฐไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรไปที่ขัดต่อ constitution ของรัฐนั้นรัฐนั้นแต่ว่าไม่ผมไม่แน่ใจว่านั้นหมายถึงเพนซิลเวเนียหรือเปล่านะครับแต่สรุปก็คือว่ามันยังมีช่องทางให้
ครับ ครับ ครับ
challenge หรือว่าท้าทายได้ทางกฎหมายก็แล้วกันพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะแล้วสำหรับทรัมป์แล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาหาช่องทางได้เสมอในการที่จะหาพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
justification หรือความชอบธรรมทางกฎหมายที่จะมาที่จะมายืนยันตัวนี้ของเขา
ก็แสดงว่าทรัมป์กำลังไม่ให้ความสำคัญกับคะแนนเสียงเป็นล้านล้านเสียงเลยนะอาจารย์
ก็ผมก็คิดว่าคือคือต้องเข้าใจว่าเขาทรัมป์เขาค่อนข้างจะเชื่อเขาอย่างนั้นจริงๆนะฮะคนบางคนที่ที่เป็นเดโมแครตเนี่ยแล้วก็ไป ไปไปในไอ้แรลลี่หรือว่างานใกล้การพูดง่ายๆหาเสียงของทรัมป์เนี่ย ก็บอกว่าโอ้โหไปถึงปั๊บแล้วเนี่ยตกใจว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าคนอย่างนี้จะแพ้ได้เขาคิดว่าใช่ไหมคือคือไอ้ความรู้สึกของคนที่มันเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันในเสียงของเขานี่มันเยอะมากมายเหลือเกินนะของทรัมป์ระหว่างทรัมป์ของเขาเองเนี่ยนะฮะคือผมวันนี้ผมคิดว่าผมผมตั้งแต่เช้าหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่อะไรก็ตามนะฮะเมื่อวานนี้หรือยังไงเนี่ยนะผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ฮะว่า ถ้าถ้าโจไบเดนจะชนะได้เนี่ยต้องชนะขาดเท่านั้นต้องขาดเท่านั้นตั้งแต่แรกแหละผมคิดอย่างนี้คือต้องขาดแล้วมันก็มีโอกาสที่จะขาดที่ที่ตาม polling ที่มันมีมาใช่ไหมฮะใช่ไหมถ้าขาดเนี่ยโอเค
ครับใช่ครับ
แต่สถานการณ์แบบนี้ไม่ขาด
โอเค
ไม่
มันไม่
แล้ว
ไม่ขาด
ขาดแล้วไม่ขาดก็คือเกือบแพ้
ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ขาดนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีปัญหาอะไรสำหรับโจไบเดนอาจารย์
ครับไม่ขาดนี่ก็คือว่าเสียเปรียบใช้คำว่าเสียเปรียบก็แล้วกันนะเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่แล้วเขามีทั้งสภาสูงยังอยู่แล้วเขาก็ยังมีศาลสูงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเสียเปรียบไอ้การเสียเปรียบตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าศาลเนี่ยจะ โกงหรืออะไรไม่ใช่นะฮะไม่ใช่แต่ว่าศาลก็มีโอกาสจะตัดสินไปในทางที่ทำให้พรรครีพับลิกันได้เปรียบไปในแนวเดียวกันได้ความหมายคือตรงนั้น
ค่ะแต่โจไบเดนก็เตรียมสู้เต็มที่นะคะเพราะว่าเขาก็ออกมาแถลงก่อนที่ทรัมป์จะแถลงบอกว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าจะชนะและต้องรอให้นับบัตรเลือกตั้งให้ครบทุกใบค่ะ
นะฮะ
Good evening. Your patience is commendable. We knew this was gonna go long, but who knew we're gonna go into maybe tomorrow morning, maybe even longer. But look, we feel good about where we are. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote, that it was gonna take a while. We're gonna have to be patient until we, uh, the hard work of tallying the votes is finished. And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted. But we're feeling good. We're feeling good about where we are. We believe one of the nets has suggested we've already won Arizona, but we're confident about Arizona. That's a turnaround. We also just called it for Minnesota, and we're still in the game in Georgia, although that's not one we expected. And we're feeling real good about Wisconsin and Michigan. And by the way, it's gonna take time to count the votes. We're gonna win Pennsylvania.
คือชัดเจนนะครับฟังที่โจไบเดนพูดคือฝากความหวังไว้ที่คะแนนเสียงที่มีการโหวตล่วงหน้าโดยเฉพาะคะแนนเสียงที่มากับทางไปรษณีย์มากเลยตอนนี้ใช่ไหม
ครับ สามสามรัฐข้างบนนะครับเพนซิลเวเนียใช่ไหมครับมิชิแกนแล้วก็วิสคอนซินซึ่งเป็นสามรัฐที่ไม่พูดง่ายๆว่ามีคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเข้ามาแล้วก็รับทีหลังได้
ครับครับ
นะฮะตรงนี้ฮะที่ผมคิดว่าคืออย่างน้อยๆถ้าตอนนี้ผมไม่ทราบว่า ในเพนในนอกจากเพนซิลเวเนียแล้วในมิชิแกนกับในวิสคอนซินเนี่ยมีคะแนนมาหรือยังตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะคือถ้าเกิดไบเดนได้ชนะอีกในสองรัฐเนี่ยก็ยังจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะมีน้ำหนักมากขึ้นนะฮะแต่ถ้ารัฐเดียวเนี่ย ถ้ารัฐเดียวเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่ง จะทำให้ พูดง่ายๆว่าประธานาธิบดีทรัมป์ชนะได้เนี่ย ผมคิดว่าน้ำหนักของโจไบเดนคงจะลำบากนิดนึงเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์
ครับแต่แต่ตอนที่ทรัมป์พูดเนี่ยในรัฐที่ท่านอาจารย์พูดถึงเนี่ยก็คะแนนสูสีกันอยู่นะไบเดนนำอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ ครับ ใช่ ยังนำอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นน่ะสิฮะตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญคือคือถึงแม้ผมคิดว่ามาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้ามีการให้ไบเดนชนะจริงๆโดยผลของการเลือกตั้งเพราะว่าสมมติว่าคะแนนออกมาแล้วที่เพนซิลเวเนียแล้วก็ไบเดนชนะใช่ไหมฮะก็ต้องต้องถือว่าชนะเพราะว่าเขาได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบก็จะถือว่าชนะใช่ไหมนี่พอตรงตรงนี้แล้วมันก็จะขัดแย้งกัน เพราะว่าทางหนึ่งบอกว่าถึงสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมอีกอันหนึ่งบอกว่าไอ้คะแนนที่ทำให้คุณถึงสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นคะแนนที่ไม่ชอบเห็นไหมมันมีข้อโต้เถียงได้มันเป็นคะแนนที่ไม่ชอบเพราะฉะนั้นใครจะตัดสินล่ะฮะ
ค่ะ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยปี สองพันสิบหก ไหมคะ ที่ฮิลลารีได้ Popular Vote แต่ว่าในที่สุด จบทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งไป
อันนั้นอันนั้นเถียงไม่ได้เพราะอันนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่อง mail in voting
ครับ
มันเป็นปัญหาที่ว่าเป็นโหวตมาตามธรรมดาและเขาชนะซึ่งอันนี้เป็นไปได้แล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าวิธีคำนวณด้วย electoral vote มันมีลักษณะที่ทำให้เกิดอย่างนี้ขึ้นได้แต่คราวนี้ที่จะมีปัญหาก็คือว่ามีการอ้างว่าไอ้คะแนนที่มันได้และทำให้ชนะการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นคะแนนที่ไม่ชอบมันคนละประเด็นกันนะฮะ
ครับ
นะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการอ้างของความไม่ชอบธรรมของคะแนนที่ได้มา
ครับ
ค่ะ
ถึงถึงแม้ว่าไบเดนจะได้คะแนน
ครับ
Popular Vote มากกว่าทรัมป์เยอะก็ตามก็ไม่ทำให้น้ำหนักของการมีความชอบธรรมนี่เพิ่มขึ้นเลยเลย
ไม่เกี่ยว ฮะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเลยไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวผมอยากผมเคยเรียนให้ฟังแล้วบอกว่าแม้กระทั่งชนะคะแนนเดียวเนี่ยก็ถือว่าชนะแล้วได้ได้คะแนน electoral vote ไปแล้วเขาไม่ได้นับตรงนั้น
ใช่ไม่ไม่นับก็จริงแต่ว่ามันก็น่าจะเพิ่มความชอบธรรมให้นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศลงคะแนนเสียงให้นะ
นะฮะ ผมว่าคนอเมริกันคนอเมริกันเขาชินกับระบบของเขาตรงนี้นะฮะแล้วมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยไม่ใช่บ่อยอะก็คือหลายไม่ใช่ครั้งเดียวเพราะผมคิดว่าระบบเขา ดีไซน์มาหรือว่าตั้งมาให้มันเป็นแบบนี้นะเพื่อที่ว่าจะให้การเลือกตั้งครั้งนี้มันสะท้อนของความเป็นระบบสหพันธรัฐจริงๆไม่ใช่สะท้อนรัฐใดรัฐหนึ่งโดยเฉพาะ
แต่กำลังกลายเป็นระบบที่สะท้อนปัญหา
ใช่
แล้วทำให้เกิดปัญหาตามมาไหมคะ
ก็คือผู้ที่คิดระบบนี้เมื่อสามร้อยปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มองตรงนี้แต่มองว่าทำยังไงถึงจะให้ประเทศอเมริกาซึ่งมาจากคนจากหลายชาติพันธุ์เนี่ยอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปไม่ดูตรงนี้ไปเนี่ยถ้าสมมติมีชาติพันธุ์หนึ่งที่ไปอยู่ในรัฐสองรัฐแล้วก็มีจำนวนมากแล้วเอาคะแนนเสียงข้างมากเขาอยู่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศก็ก็สองรัฐนี้ก็ชนะตลอดไปตลอดปีตลอดชาติก็ไม่มีวันที่คนชาติอื่นจะชนะได้เลยใช่ไหมฮะแล้วจากนั้นจะปกครองคนที่มีมาจากหลายชาติเชื้อชาติได้ยังไงเพราะฉะนั้นหลักการก็คือต้องสามารถให้คนจากหลายเชื้อชาติที่อยู่กระจายทั่วเนี่ยมีสิทธิ์ในการเท่าเทียมกัน
ครับ
จึงคิดระบบนี้ขึ้นมา
ถ้าทรัมป์ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแนวโน้มก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ครับ มีความเป็นไปได้
มันก็หมายความว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ย กลัว ไบเดนมากกว่ากลัวโควิด สิบเก้า ใช่
ก็ก็อาจจะพูดอย่างนั้นได้ฮะคือคือจริงๆแล้ว เศรษฐกิจกับกับโควิด สิบเก้า มันมาด้วยกันถูกต้องไหมฮะแต่สำหรับทรัมป์เนี่ยทรัมป์พยายามมองว่าเขาจะสามารถที่จะกู้เศรษฐกิจได้และคนค่อนข้างจะเชื่อตรงนี้นะว่าทำได้ทีนี้เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันไม่ดีก็จริงนะฮะแต่ว่าการฟื้นฟูคนก็มองว่าฟื้นฟูภายใต้โจไบเดนนี่อาจจะยากอาจจะช้าหน่อยนะฮะคืออาจจะโอเคแต่ว่าคงจะไม่รวดเร็วเหมือนทรัมป์นะอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าและประเด็นสำคัญผมเคยเรียนไปแล้วว่าผมคิดว่าโจไบเดนเนี่ยหาเสียงอาจจะพลาดนิดนึงก็คือไปพูดถึงเรื่องของการปิด ซึ่งซึ่งทรัมป์ไปตีความคือการปิดประเทศซึ่งตอนนี้คนชั้นกลางหรือคนจนก็ตามหรือคนอะไรก็ตามเนี่ยกลัวมากๆ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีจะมันไม่มีจะกินใช่ไหมเพราะประเด็นนี้ก็เลยทำให้บอกคนบอกว่าเอาแล้วนะ ฉันไม่ชอบทรัมป์หรอก
ครับ
นะฮะแต่ว่าเพื่อการกินเพื่อการกินอยู่ดีนะฉันขอสังเกตไหมฮะ เราไปไปสัมภาษณ์ทางทางสถานีโทรทัศน์ไทยเนี่ยไปสัมภาษณ์คนไทยที่อยู่ที่อเมริกาที่ทำธุรกิจ
ใช่
แล้วบอกว่าเขาเลือกเขาจะเลือกโดนัลด์ ทรัมป์
ใช่เพราะเรื่องภาษีที่ก็ได้ใช่ใช่
เพราะเรื่องภาษีด้วยเพราะเรื่องภาษีด้วย เพราะฉะนั้นมันมีหลาย ๆ อย่างที่ที่ได้ใจคนอเมริกันนะฮะอาจจะไม่ได้ใจชาวโลกแต่ว่าได้ใจคนอเมริกัน และคนอเมริกันก็ ถึงจุดหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเอาละหลับตาที่จะอยู่กับทรัมป์ต่อไป เพราะว่าเขาต้องการตรงนี้ก่อน
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แล้วการที่แล้วการที่ทรัมป์เขา
ค่ะอาจารย์
ครับ
ให้คำมั่นสัญญาว่าวัคซีนสู้กับโควิด สิบเก้า เนี่ยจะได้มาเร็วๆนี้แล้วใช่ไหมแล้วขู่จะไล่หมอฟอซี่นี้ออกนะก็โดนใจคนอเมริกันที่เป็นพรรคพวกริพับลิกันนี่เยอะมากเลยนะ
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยจะได้ไปอีกด้วยเด็ อ่าถูกต้อง ก็โดนใจคนอเมริกันอีกใช่ ถูกต้องใช่ครับใช่ครับแล้วก็คนอเมริกันส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าไอ้ตัวนี้วัคไอ้ตัวนี้มันเป็น conspiracy นะฮะมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรก็มีคนที่เชื่ออย่างนั้นอยู่เหมือนกันในของทรัมป์นะทรัมป์ที่เป็น ทำสนับสนุนทรัมป์ครับ
ค่ะอาจารย์กำลังเห็นฉากความวุ่นวายในแง่ของการนับคะแนนการต่อสู้เชิงกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ ไม่เพียงแค่นั้นด้วยฮะผมคิดว่ามันจะมีการต่อสู้ใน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 ถนนด้วยก็คือเป็น street fight ด้วย เพราะว่าผมคิดว่าถ้า ทางพรรคเดโมแครตหรือผู้ที่สนับสนุนพรรคเดโมแครตโดยเฉพาะพวก Black Lives Matter หรือพวกอะไรก็ตาม มองว่าอันนี้ถูกถูกถูกปล้นชัยชนะ
อืมอืม
เขาก็คงไม่ยอมเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ แต่ตรงนี้ทรัมป์ได้วางแผนไว้แล้วทรัมป์ไม่กลัวทรัมป์จะเอาตำรวจออกมา แล้วทรัมป์ประกาศได้เลยครับว่าเขาจะต้องเป็นประธานาธิบดีของ law and order ใช่ไหมในขณะที่โจไบเดนไม่ได้ประกาศตรงนี้ เพราะฉะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเดโมแครตอ่อนๆและถ้าเห็นปัญหาอย่างนี้เนี่ยก็จะบอกบอกว่าอย่างนี้เอาทรัมป์ดีกว่า เพราะว่าถ้าไบเดนขึ้นมาอาจจะอ่อนเกินไปที่จะปราบฝ่ายขวาจัดที่ถือปืนมาแล้ว ตอนนี้ถือปืนกันมาแล้วเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในถนนก็ได้ใช่ไหมฮะ
แต่ยังมีกรณีพลิกล็อกได้ใช่ไหมคะเพราะว่าคณะผู้แทนที่ถึงแม้ผลออกมาเป็นแบบหนึ่งแต่วันที่เขาจะต้องไปเลือกประธานาธิบดีจริงๆเขาก็อาจจะเลือกอีกแบบหนึ่งก็ได้
อันนั้นน่ะได้ในทางทฤษฎีฮะแต่ว่าบางมันจะมีรัฐกฎหมายของรัฐฮะบางรัฐเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นคล้ายๆว่าพูดง่ายๆว่าบังคับนะอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะแต่ส่วนบางรัฐเนี่ยบอกว่าไม่บังคับคราวนี้ถ้าไม่บังคับเนี่ยนะฮะแล้วถ้าไปโหวตตรงนั้นในวันนั้นเนี่ยนะฮะก็จะถูก contest ในศาลอีกแหละหรือว่ามีการฟ้องเข้ามาอีกบอกว่าอ้าวคุณเป็นคณะผู้เลือกตั้งเขาเลือกคุณมาเพื่อเพราะคนนี้แล้วคุณเลือกอีกมันก็จะเจอตรงนี้อีก
ก็จะยิ่งวุ่นวายขึ้นไปอีก
นะฮะ มันก็จะวุ่นวายอีกนะฮะมันก็ยังจะวุ่นวายอีกก็คือคือทำได้จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นประเพณีนิยมว่า คุณเป็น ผู้คณะผู้เลือกตั้งของคนนี้เขาคนนี้เข้ามาแสดงว่าเขาเลือกคุณเนี่ยเพราะว่าเขาเลือกคนนี้ แล้วคุณไม่เลือกคนนี้เนี่ยมันก็ไม่สะท้อนประชาชนสิใช่ไหมแต่สมัยเมื่อสามร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขาต้องการเพราะว่าคนตอนนั้นในประเทศอเมริกายังเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่ และกลัวว่าคนเนี่ยจะไม่รู้เรื่องไปเลือกคนไม่ดีมา ก็เลยมีคนที่เป็นมีความรู้ดีกว่าตั้งเป็นคณะผู้เลือกตั้งเพื่อคอยกรองตรงนี้
คือทรัมป์คนเดียวเนี่ยทำให้เกิดคำถามในเรื่องที่เราเราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนว่ามันต้องต้องเป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังนึกไปถึงไปถึงว่าแม้ว่าทรัมป์จะแพ้เนี่ยนะฮะแต่ไอ้ legacy หรือตำนานของเขานี่จะยังอยู่พูดง่ายๆผมยังคิดถึงขนาดว่านโยบายต่างประเทศของเขาเนี่ยโจไบเดนก็คงคงไม่สามารถจะปัดทิ้งไปได้หมดด้วยซ้ำไปนะอาจจะต้องเดินตามไปบางส่วนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงเท่าที่ทำทำเท่านั้นเอง
คือถึงแม้ว่าโจไบเดนจะชนะการเลือกตั้งสมมติว่าชนะก็ยากอยู่ดีในการบริหารประเทศนะคะ
ใช่ ใช่ ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะเราลืมไปอย่างส่วนหนึ่งฮะว่ามันยังมีสภาเซเนตแล้วก็สภาล่างด้วยนะฮะ
ครับ
คราวนี้ไม่ทราบว่าเราทราบหรือยังว่าสภาสูงเนี่ยมันฟลิปหรือเปล่าก็คือว่าสี่เสียงที่ พรรคเดโมแครตต้องการ
ใช่ครับ
ถ้าได้ตรงนั้นขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตาการตรวจขัดทับทรัมป์นิดหนึ่งในการที่จะไม่ให้ทำอะไรสมมติว่าทำได้เป็นประธานาธิบดีนะฮะเพราะว่าสภาล่างเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อว่ายังไม่ไปไหนยังเป็นของพรรคเดโมแครตอยู่แต่สภาสูงเนี่ยมันมีข่าวว่า เพราะว่าสภาสูงเนี่ยออกมาเลือกตั้งสามสิบห้าคนแล้วก็ยี่สิบเก้าคนเนี่ยเป็นเดโมเป็นริพับลิกันซึ่งมันน่าจะหลุดบ้างในขณะที่เดโมแครตมีไม่กี่คนนะเขาคิดว่าน่าจะมีบ้างผมก็ไม่ทราบถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตามข่าวนะฮะว่าไปถึงไหนนะฮะถ้าสมมุติว่า เดโมแครตได้ริพับลิกันขอโทษได้สภาสูงอย่างน้อยได้สภาสูงเนี่ยนะฮะ ก็ยังดีนิดหนึ่งที่ว่ามันก็จะดีกว่า กว่าเทอมที่แล้วที่ว่าทรัมป์ทำอะไรได้ตามใจหมดนะฮะแต่ก็จะมีปัญหาว่ามันก็จะเกิดการ ยันกัน
งัดข้อกันงัด
ข้อกันโดยที่ว่าไม่ไม่ยอมคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยระบบเขาต้องการให้มันมันมันถ่วงเขาใช้คำว่ารั้งและถ่วงดุลซึ่งกันและกันเพราะว่าเขาคิดว่าทุกคนจะทำเพื่อประเทศชาติแต่พอมาถึงประธานเป็นทรัมป์เนี่ยมันเป็น
ครับ อ่า
my ชาติและ your ชาติคือชาติของคุณกับชาติของผม
ใช่
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ว่าไม่สามารถที่จะประนีประนอมตรงนี้ได้และถ้ามันมีตรงนั้นออกไปก็อาจจะมีปัญหาในการที่อาจจะผ่านร่างกฎหมายใดๆที่สำคัญออกมาครับ
คือเป็นประเพณีปฏิบัติที่เข้าใจกันว่าใครก็ตามที่ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองเนี่ย
ครับ
การทำงานน้ำหนักจะไปอยู่เรื่องต่างประเทศนี้เยอะมากเพราะไม่ต้องแคร์เรื่องต้องเลือกตั้งรอบครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ต้องแคร์เรื่องภายในแต่เลือกตั้งใช่ใช่
อาจารย์คิดว่าทรัมป์เขาจะลุยทางด้านต่างประเทศนี้มากขึ้นแค่ไหนยังไงโดยเฉพาะกับประเทศที่ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งของอเมริกาก็คือจีน
จีนใช่ครับผมคิดว่าประเด็นนี้ทรัมป์ออกมาชัดเจนนะฮะประมาณชัดเจนว่าจีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นคู่แข่งเขาชัดเจนและที่สำคัญเขามองว่าจีนเนี่ยจะแซงหน้าสหรัฐในเรื่องของทางด้านเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าอเมริกาหรือว่าทรัมป์เนี่ยมองว่าจีนเนี่ย ได้ขโมยเทคโนโลยีของของอเมริกันไปแล้วไปต่อยอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์จะกีดกันจีนมากในเรื่องนี้นะในเรื่องของการที่ว่า จะมาได้เทคโนโลยีถึงขนาดที่ว่า นักศึกษาจีนเนี่ยอาจจะถูกกีดกันบางส่วนที่ไม่ให้เข้ามาเรียนในประเด็นในวิชาที่อาจจะเป็น มองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีของของเนี่ยนะไม่ทำแต่ผมก็ยังไม่เชื่อว่าถึงขนาดที่จะ มีเปิดสงครามอะไรขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าทรัมป์เนี่ยจะดำเนินการอะไรขึ้นแล้วก็จะโดดเดี่ยวอเมริกามากขึ้นแล้วก็ America First ก็จะยิ่งมากขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะตามเช็คบิล <laughs> ประเทศทั้งหลายนะฮะรวมทั้งประเทศอย่างประเทศไทยด้วยว่า จะคุณจะเลือกข้างไหน <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะฮะคืออาจจะปล่อยให้ไทยเดินสองข้างมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจุดแล้วว่าไทยจะต้องตัดสินใจว่าไทยจะไปทางไหน อันนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันที่สำคัญมาจากประธานาธิบดีทรัมป์ได้ครับ
ก็คงจะต้องรอลุ้นผลกันอยู่นะคะว่าใครจะได้เป็นผู้นำและจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งไทยและเวทีระหว่างประเทศด้วยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ